สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องฮักนะอีสานค่ะ คลิปนี้เราจะพาพี่น้อง มาใส่ฮิวมิกกับทุเรียนหน่อยอายุ1 เดือนนะคะ พี่น้องเดือนหนึ่งเศษๆนะคะ เกือบเดือนครึ่งแล้วล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ฮิวมิกที่เราสั่งซื้อมาเนาะ ก็คือ แปลงทุเรียนในเนื้อที่3 ไร่ของเฮานี่นะคะ พี่น้องเฮาจะแยกการใส่การทดลองใส่เนื่องจากว่ามันเป็นดินล้วนปนทรายเนาะพื้นที่เป็นดินล้วนปนทราย ซึ่งเฮาบ่ฮู้ว่า เมื่อเฮาปลูกทุเรียนลงไปแล้ว มันจะเป็นสภาพแนวใด ดินมันจะเป็นสภาพแนวใดนะคะเฮาก็ต้อง ทดลองไปนำแล้วก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการไปนำนะคะพี่น้องมื้อนี้เฮาจะมาใส่ในส่วนของ ฮิวมิกนะคะฮิวมิกนี่คือหยังฮิวมิกนี่ก็คือสารปรับสภาพดินนะคะ เป็นในส่วนของซากพืชซากสัตว์ที่มันทับถมมาหลายๆร้อยๆพันๆปีนะคะพี่น้องเขาก็ แปรสภาพออกมาเป็นผงหรือว่าอาจจะเป็นเม็ดก็ได้นะคะ พี่น้อง เนี่ยก็คือจะมันมีผล เมื่อเขาใส่กับพืชกับทุเรียนที่เขาปลูกนะคะพี่น้องก็คือจะไปซอยในการ เร่งรากนะคะ พี่น้องแล้วก็ให้ทุเรียนแตกยอดเร็วนะคะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เขาจะพาพี่น้องไปใส่กันเลยเนาะปริมาณการใส่ของเขานี่ก็ ต่อถังน้ำประมาณ10 ลิตรนี่ค่ะพี่น้อง เราก็จะใส่กะเอาพอดีบ่ได้เอาช้อนมานำเนาะ กะเอาถังหนึ่งนี่เขาจะใส่ประมาณ3ช้อนนะคะ เนี่ยกะเอาค่ะพี่น้องมันจะเป็นสารที่ละลายน้ำได้ดีนะคะ ได้เร็วเลย3 ช้อนโต๊ะประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะคะ พี่น้องเขาก็ใส่ วิศวกะเอาค่ะพี่น้อง คนเนี่ยจักหน่อยค่ะ มันจะเป็นน้ำออกสีน้ำตาลออกสีดำๆค่ะพี่น้องเพราะเวลาเขาผสมใส่กับน้ำแล้วนะคะ คนๆให้ สารฮิวมิกมัน ละลายน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปราดรดต้นทุเรียนกันเลยเนาะ ลุยกันเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยกะ ในการราดรดเฮากับประมาณเครื่องขันนี่นะคะ พี่น้องเฮาก็จะลดบนกอง เฟืองที่เฮาเอามาห่มดินไว้นะคะ พี่น้อง ลดให้ทั่วๆเลยนะคะ พี่น้อง นี่ ต้นต่อไปเลยค่ะ